เปิดลุคนางเอกดังเลดี้ปรางใส่ไปเที่ยวญี่ปุ่นทำคนมองกันทั้งถนน เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับปรางกัญญ์ณรัณวงศ์ขจรไกล ขวัญใจหนุ่มๆสาวๆทั่วประเทศ โด่งดังจากการรับบทแม่หญิงจันวาดในละครเรื่องบุพเพสันนิวาส ที่ตอนนี้กลับมาเป็นโสดก็ดูเหมือนจะทั้งสวยทั้งฮอตมากๆเลยทีเดียว ล่าสุดทางด้าน ปรางกัญญ์ณรัณไปเที่ยวต่างประเทศประเทศญี่ปุ่น และงานนี้ต้องบอกเลยว่าทำเอาสะดุดตากับชุด ปรางกัญญ์ณรัณใส่ไปเที่ยวญี่ปุ่น โดยปรางกัญญ์ณรัณได้ใส่เสื้อสายเดี่ยวครอปครึ่งตัว และกางเกงนักมวยไปเดินย่านชิบูย่า สถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิต โดยด้าน ปรางกัญญ์ณรัณได้โพสต์ข้อความระบุแคปชั่น โตเกียว you so hot ซึ่งหลังจากที่ได้โพสต์รูปออกไปมีชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็นชม ปรางกัญญ์ณรัณ กันเพียบอาทิเช่นพอสอฮอตกว่าโตเกียวอีกงับดวงอาทิตย์ยังยอมแพ้ ใส่กางเกงมวยด้วยเป็นไงล่ะ โหเธอออร่านักสู้มาก ห้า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 พี่ปรางหน้าเย้ากบ โอ้ไม่ใช่นักเลงแต่ใส่กางเกงนักมวย